ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาขับรถแมคโครครับ อันนี้เราคือเปิดหินลูกรังครับพี่น้อง เปิดหินลูกรังให้ถึง มันแห้งครับนี่ ด้านล่างมันแห้งครับ เพราะว่าเราเอา10 ล้อเหยียบ แล้วก็รถไถเกตครับ เราขนมาสต็อกครับพี่น้อง นี่ พอดี อันนี้ฝนตกก่อนครับฝนมาเราไม่ได้รถไถมาเกตครับพี่น้อง อยากให้แห้งเราก็เอารถไถเกตตลอดพี่น้องหินลูกรังมันก็จะแห้งตลอด มันก็จะไม่เปียกครับ เวลาเราขนหินสต็อกมาสต็อกที่บ้านเนี่ยครับพี่น้อง นี่อันนี้เราเพิ่งสต็อกเมื่อกี้นี่พี่น้องเราลงบ่อเราย้าย เราขนหินมาสต็อกประมาณ10 เที่ยวเนี่ยพี่น้องนี่ นะครับด้านล่างมันแห้งครับ พอดีอันนี้จะทำทางมาพี่น้อง มาดินเหนียวด้านในนี่ครับพี่น้อง ดินเหนียวอยู่ด้านในนี่ครับ พอดีเราจะเปิดเอาดินเหนียวครับ ให้6 ล้อพี่น้องอันนี้งาน6 ล้อ งานด่วนครับพี่น้องถมคานครับคานที่เราไปเคลียร์ลิงต้นมะพร้าวออกนั่นแหละครับ เราไปเคลียร์ลิงต้นมะพร้าวออกวันนี้ก็ได้สร้างบ้านนะครับเราจะไปถมคานครับพี่น้อง เปิดออกพอหลบรถเนี่ยเราพอแล้วพี่น้อง นี่เราก็ตากแดดไว้ตรงนี้นะพี่น้อง นี่ครับแห้งอยู่พี่น้องด้านล่างนี่แห้งนะครับ เปียกแต่เฉพาะตรงนี้ครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นกองนี่พี่น้องกองตรงนี้3 กองครับ3 เที่ยว ที่เราไม่ได้ เอารถไถเกตนะพี่น้องครับรถไถเกตมันก็จะแห้งครับ ลืมกดถ่ายตัวนี้ ทำทางครับให้6 ล้อพี่น้อง ทำทางเอาดินเหนียว วันนี้รับหน้าที่ครับแมคโครครับ10 ล้อเราก็จอดอยู่นั่นนะพี่น้อง ซ่อมเสร็จแล้วครับ เก็บรั่วซึมครับตอนนี้เหลือเกียร์พี่น้อง เกียร์ยังเปลี่ยนซิลครับ เปลี่ยนซีล slow พี่น้อง เดี๋ยวรอ สักหน่อยครับแล้วก็จะเปลี่ยนซีลครับพี่น้องเก็บรั่วซึมครับ ด้านล่างแห้งนะครับเนี่ยตรงเอารถไถกรีดนี่มันแห้งนะครับ นี่ครับดินเหนียวอยู่ด้านหลังนี่ครับพี่น้อง ดูด้านมุมด้านหน้าและมุมด้านในครับมุมคนขับด้วยครับพี่น้อง แดดไม่มีพี่น้อง เห็นลูกนั่งอย่างนี้นี่ตากแดดแป๊บเดียวครับพี่น้องแห้งครับ โอ้แข็งเป๊ก เก็บเรียบนะครับตรงนี้พี่น้อง ตากแดดนิดนึงครับพี่น้อง ย่ำด้วยพี่น้องเปิดย่ำด้วย นี่ครับมาปั่นตากแดดให้แห้งนะพี่น้อง ตากแดดสักหน่อยแล้วก็จะเอารถไถครับมาเกลี่ยอีกพี่น้องเพื่อให้มันแน่นครับ เพื่อให้มันแน่นพี่น้องตากแดดให้แห้งกันครับ รถไถเกียร์มันจะแน่นดีกว่าแมคโครนะพี่น้อง ลงไปครับ ไม่ให้น้ำลอดเข้าไปได้พี่น้อง ตรงนี้ด้านล่างมันก็แห้งนะเพราะรถไถกรีดนะตรงนี้ โคนพี่น้องเพื่อไม่ให้น้ำมันขังครับ ฝนตกมาน้ำไหลหนีหมดพี่น้อง เห็นไหมครับด้านล่างมันแห้งนะครับตรงนี้พี่น้องแห้งนะครับเนี่ย